สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเครื่องวัดระดับอ๊อกซิเจนนะครับเอ่อตัว Pulse Oximeter นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีนะครับ ซึ่งสีที่สั่งมานะครับจะเป็นสีเทา อันนี้เรามาดูที่กันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะมีลักษณะขนาดที่เล็กนะครับ แล้วก็ถ่านที่ใช้ในการใส่นะครับ ก็จะเป็นถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะของการอธิบายข้างหลังนะครับ fingertip Pulse Oximeter นะครับ อย่างที่เมื่อกี้แจ้งก็คือจะใช้ในการใส่ถ่านเนี่ย สาม เอ ขนาด สอง ก้อนนะครับ เราจะมาเปิดเครื่องกันนะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว เอ่อ ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการบอกระดับของตัวออกซิเจนนะครับ ทาง ทางด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวอีกทีนะครับ สีด้านซ้ายนะครับ จะเป็นสีเหลืองจะบอกระดับออกซิเจนนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นบอกระดับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เมื่อเราเอานิ้วใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นการบอกวัดระดับการเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งระดับตอนนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นระดับค่าออกซิเจนนะครับ อัตราของตัวออกซิเจนนะครับ ที่เรามีก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า นะครับ ซึ่งค่าออกซิเจนเนี่ยตามมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็ผมก็จะรีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่คนก็จะฮิตในการวัดระดับออกซิเจนกันนะครับ เพื่อดูว่าเลือดเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับ